สวัสดีนักเรียนนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาต่อกันนะครับกับเรื่องคำที่ใช้รอหันนะครับคำที่ใช้รอหัน รอหันก็คืออะไร อ่ารอหันก็คือ รอ เรือสองตัวนะครับอันนี้เราเรียกว่า รอหันนะครับอ่ารอเรืออยู่ด้วยกันสองตัวเราจะเรียกว่ารอหัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าการอ่านคำที่มีรอหันนั้น อ่านอย่างไรแล้วก็ใช้อย่างไร ลองอ่านก่อนนะครับ คำที่ใช้รอหัน หันษาพาบรรเจิดจัดสรรเลิศมีจัญญา มันญาติงามจับตาเห็นกันไกลให้ระวัง พักพวกสะดวกจิตสัพพชีวิต มีความหวัง ธรรมชาติเสริมพลังคุณธรรมประสานใจนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคำที่มี รอหันอ่าการอ่านคำที่มีรอหันก็จะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ อ่าไปดูแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่งก็คือ ใช้รอหันที่ไม่มีตัวสะกดนะครับจะอ่านออกเสียงเป็น อันนะครับรอหันที่ไม่มีตัวสะกดอ่าให้นักเรียน จำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดว่าอ่ารอเรือตัวแรกเนี่ย จะเท่ากับไม้หันอากาศ รอเรือตัวที่สองเท่ากับ นอหนูสะกดนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็เอาพยัญชนะต้น ตัวแรกนะครับ ไป เป็นเหมือนเดิมพยัญชนะต้นตัวแรกเหมือนเดิม รอเรือตัวแรกให้แทนเป็นไม้หันอากาศรอเรือตัวที่สองก็จะสะกดด้วยนอหนูนะครับ อ่าอย่างเช่นคำนี้ก็จะอ่านว่าบันแบบนี้นะครับ กรณีที่อ่านออกเสียงไม่มีตัวสะกดนะครับไม่มีตัวสะกดอ่าเห็นไหมเช่นคำว่า กันไกรนะครับอ่าอันนี้ก็จะอ่านว่ากัน ไกร จัดสรร สรร อ่านว่าจัดสรร พรรษาอ่านว่าพรรษา มันญาติอ่านว่ามันญาติสวรรคตอ่านว่าสวรรคต อ่าก็คือให้เอา รอเรือตัวแรกนั้นแทนด้วยไม้หันอากาศและรอเรือตัวที่สองสะกดให้มันด้วยนอหนูนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นลักษณะของรอหันที่อ่านแบบแรกนะครับ อ่ะต่อไป ถ้าเป็นรอหันที่มีตัวสะกดนะครับมีตัวสะกดจะอ่านออกเสียงอะแล้วก็ประสมกับตัวสะกดนั้นอ่ะถ้าประเภทนี้นะครับให้จำไว้เลยว่ารอหันตัวนี้ก็จะเท่ากับอะไรเลยครับ เท่ากับไม้หันอากาศไปเลยนะครับถ้ามีแล้วก็ผสมกับตัวสะกดเข้าไป นะครับ อ่าเช่นนะครับคำว่า พัก พวกนะครับพักตัวนี้ก็ พอพานตัวนี้ก็ยกมาเหมือนเดิมส่วนรอหันสองตัวนี้ก็ให้เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศนะครับแล้วก็สะกดด้วยตัวสะกดเลย เช่นคำว่าพักพวก ก็อ่านแบบมีตัวกอไก่สะกดนะครับเพราะว่าคอควายมันอยู่ในมาตราแม่กก นะครับ คุณธรรมนะครับคุณธรรมธรรมตัวนี้ก็อ่านแบบมีมอม้าสะกดนะครับ นิทัศการก็นิทัศการทัศตัวนี้ก็อ่านแบบมีตัวดอเด็กสะกดนะครับหรือ พันนานะครับพันตัวนี้ก็อ่านแบบมีนอหนูสะกด แล้ว สัพพสินค้านะครับสัพตัวนี้ก็อ่านแบบมีบอใบไม้ สะกดนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการอ่าน คำที่มีรอหัน นะครับมีสองแบบนะครับแบบที่หนึ่ง รอหันที่ไม่มีตัวสะกดนะครับเวลาเขียนคำอ่านนักเรียนเปลี่ยนเลยนะครับแทนไปเลยว่ารอเรือตัวแรกแทนไม้หันอากาศรอเรือตัวที่สองก็คือนอหนูสะกดนะครับ แต่ถ้ารอหันที่กรณีที่มันมีตัวสะกดกลับมาเช่นคำว่าพักพวกคุณธรรมนิทรรศการพวกนี้นะครับ ให้เอารอหันตัวนี้เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศไปเลยนะครับแล้วก็สะกดด้วยตัวสะกดที่เขาให้ มาเป็นตัวสะกดนะครับเดี๋ยวเราไปลอง ฝึกอ่านคำที่มี รอหันกันดีกว่านะครับ เช่นนะครับ กันไกรนะครับคำนี้ก็อ่านว่ากันไกร กันโชค หรือกันตัวนี้นะครับหรือกรรม กรรมการ กรรมฐาน ขัน คติธรรม จัดสรร จัญญา คัน หรือคนทำ นะครับ จำนันจา ชะกัน ทศวรรษ พรรษา ดัชนี ชอบธรรม ธรรมชาติ ธรรมดา ธรรมเนียม ธรรมะ นามธรรม บรรจบ แบบนี้นะครับ หรือบรรจุ บรรเทา บรรทุก บรรทัด บรรทม บรรณานุกรม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคำที่มีรอหัน บรรพชา บรรพต บรรทุก ไม้บรรทัด บรรพบุรุษ บรรยาย พวกนี้นะครับ เลือกสรร วรรค วัฒนธรรม วัด วรรณะ วรรณยุกต์ วิสัญชนี ศตวรรษ สรรพนาม สรรพคุณ ศิลปกรรม ศัลยกรรม สรรเสริญ หรรษา สร้างสรรค์ เสกสรร สารบัญ สุวรรณภูมิ นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำที่ใช้รอหันนะครับ อ่า รอหันก็คือรอเรือสองตัวนะครับ อ่านได้สองแบบ อ่า แบบแรกก็คือแบบไม่มีตัวสะกดนะครับ ก็ให้แทนไปเลยว่าเป็นไม้หันอากาศ แล้วก็สะกดด้วยนอหนูนะครับ ถ้าแบบมีตัวสะกดก็ อ่า ให้เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ แล้วก็อ่านตามตัวที่เขาสะกดมา อ่า นะครับ เข้าใจไหมครับ อ่าสำหรับวันนี้ครูก็มีเรื่องมาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้ เดี๋ยวค่อยนักเรียนทำกิจกรรมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ